เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บรรยากาศดีมากเลย จัดบ้านจัดสวนไว้ให้พร้อมครับ จัดเป็นสไตล์ loft คาเฟ่ ไว้นั่งชิลได้ครับอยู่บ้านไว้ได้พักผ่อนบรรยากาศโดยรอบก็เป็นแปลงทุ่งนาวิวภูเขาสวยงามเลยทีเดียว บนพื้นที่กว้างขวางถึง 337 ตารางวาเลยนะครับ พร้อมกับบ้านหลังสวยๆหนึ่งหลังจัดสวนให้พร้อม ราคาไม่แพงด้วยนะครับ นี่แต่เดิมจากราคา 1,450,000 บาท ลดเหลือ 1,250,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำโฉนดคุดแดงนะครับ อยู่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทท่านใดมองหาบ้านสวนโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงก่อนได้ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่พร้อมจัดสวนให้ด้วย บรรยากาศดีมากเลย ฟินฟินชิวๆวิวภูเขาสระน้ำครับเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ สนใจติดต่อไปได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ